เธอคิดว่าลูกแฝดของเธอเสียชีวิตในไฟไหม้คืนคริสต์มาสอีฟแต่ หก ปีต่อมาที่สนามบิน เธอกลับเห็นพวกเขาอีกครั้ง แล้วเรื่องราวสุดช็อกจะจบลงยังไง ใครคือคนที่อยู่เบื้องหลังการวางเพลิงครั้งนั้น มาร่วมติดตามความลับที่ยิ่งใหญ่กว่าไฟไหม้ในคริสต์มาสอีฟ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกการเปิดเผยในเรื่องนี้ เธอคิดว่าลูกแฝดของเธอเสียชีวิตในไฟไหม้คืนคริสต์มาสอีฟแต่ หก ปีต่อมาที่สนามบินเธอกลับเห็น อากาศหนาวเหน็บกัดผิวหน้า ลมหายใจกลายเป็นไอลอยเหนือริมฝีปาก เสียงเพลงคริสต์มาสจากลำโพงสนามบินดังเบา ฮ่าฮ่า เสียงเด็กหัวเราะเจ้ยแจ้วปะปนกับเสียงลากกระเป๋า เอลล่าเดินฝ่าฝูงชน หัวใจเธอเต้นแรงผิดปกติ เธอกลับมาที่บ้านเกิดครั้งแรกในรอบ หก ปี หลังคืนคริสต์มาสอีฟที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาล ไฟไหม้บ้านหลังเก่า ทุกอย่างกลายเป็นเถ้าถ่าน และลูกแฝดของเธอไม่เคยถูกพบอีกเลย เธอจำกลิ่นไหม้ในคืนนั้นได้ชัดเจน กลิ่นไม้กลิ่นควันและเสียงกรีดร้องสุดท้าย เธอฝันถึงพวกเขาทุกคืน เด็กชายและเด็กหญิงวัยห้าขวบ แววตาสดใสรอยยิ้มไร้เดียงสา เธอผ่านการบำบัดหลายปี เรียนรู้ที่จะอยู่กับความสูญเสีย แต่วันนี้บางอย่างในอากาศเปลี่ยนไป หัวใจเธอเต้นแรงผิดจังหวะอีกครั้ง เธอกำลังจะเดินผ่านประตูผู้โดยสารขาเข้า เมื่อสายตาเธอเหลือบไปเห็นเด็กสองคน เด็กชายเด็กหญิง ผมสีน้ำตาลอ่อนหยิกเล็กน้อย ตาสีเขียวมรกตเหมือนกับของเธอ เธอหยุดนิ่งทันที มือของเธอสั่นจนโทรศัพท์เกือบร่วง เด็กทั้งสองหันมาพร้อมกัน สบตาเธอ โลกหยุดหมุน เสียงรอบข้างกลายเป็นเพียงเสียงก้อง เด็กหญิงเลิกคิ้ว เอียงหัวน้อย ฮ่าฮ่า เหมือนท่าทางที่ลูกสาวเธอชอบทำ เอลล่าก้าวช้าๆเข้ามาใกล้ หัวใจเธอเต้นโครมคราม ปากแห้งผากร่างกายเหมือนจะทรุด ชายคนหนึ่งเดินมาจูงมือเด็ก ใบหน้าเขาไม่คุ้นเคย แต่รอยยิ้มมันมีบางอย่างผิดแปลก เอลล่าเอ่ยชื่อหนึ่งออกมา ชื่อที่เธอไม่กล้าเอ่ยมานานปี เสียงเธอสั่น เด็กชายเบิกตากว้าง ริมฝีปากเขาขยับช้า ฮ่าฮ่า พูดคำที่ทำให้เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ แม่เหรอ เสียงนั้นเหมือนเสียงที่เธอเคยได้ยินในฝัน เหมือนวันเก่า ฮ่าฮ่า ก่อนคืนคริสต์มาสอีฟ เอลล่าทำอะไรไม่ถูก ขาเธอแข็งเป็นหิน สมองของเธอประมวลผลไม่ทัน ชายแปลกหน้าขยับเข้ามา ปกป้องเด็กทั้งสองด้วยท่าทีระแวง คุณเป็นใคร เขาถาม น้ำเสียงเย็นชาแต่แฝงไปด้วยความกังวล เอลล่าไม่ได้ตอบทันที เธอจ้องมองเด็กทั้งสอง หูเธออื้อ ภาพตรงหน้าสั่นไหว บนข้อมือเด็กหญิง มีสร้อยผ้าเส้นจาง ฮ่าฮ่า ปักชื่อเล็กๆด้วยด้ายแดง ชื่อที่เธอเคยเย็บให้เองกับมือ ชื่อที่ไม่มีใครรู้นอกจากครอบครัวของเธอ เธอยื่นมือไป มือที่สั่นระริก ปลายนิ้วแทบแตะไม่ถึง ชายแปลกหน้าขยับตัว เอื้อมไปดึงเด็กออกห่าง แต่เด็กทั้งสองกลับเดินเข้าหาเธอ ช้าๆเหมือนฝัน เหมือนพวกเขาจำเธอได้จากที่ไหนสักแห่งลึก ฮ่าฮ่า เธอหายใจแทบไม่ออก ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นหมอก ยกเว้นใบหน้าเล็กๆสองใบที่จ้องมองเธออย่างสงสัย แล้วชายคนนั้นก็พูดบางอย่างออกมา คำพูดที่ทำให้เธอทรุดลงกับพื้น หัวใจเธอแทบหยุดเต้น พวกเขาบอกผมว่าแม่พวกเขาตายไปแล้วในไฟไหม้ แววตาเขาไม่มีความล้อเล่น ไม่มีความลังเล มีเพียงความจริงที่เย็นเยียบและเจ็บปวดจนไม่อาจบรรยาย เอลล่ารู้สึกเหมือนร่างกายจมหายไปในความมืด หัวใจเต้นช้า เย็นชา เหมือนเลือดหยุดไหล เธอพยายามเปล่งเสียง แต่ลำคอแห้งผาก คำพูดติดอยู่กลางอก ไม่ ฉันยังอยู่ ฉันคือแม่ของพวกเขา เสียงเธอเบาราวกับกระซิบ แต่หนักแน่นจนคนรอบข้างหยุดนิ่ง ชายคนนั้นขมวดคิ้ว จับมือเด็กแน่นขึ้น เหมือนกลัวว่าจะมีอะไรแย่งพวกเขาไป คุณรู้ชื่อพวกเขาไหม เขาท้าทาย น้ำเสียงเย็นจัดราวกับมีบางอย่างซ่อนอยู่ เอลล่าหลับตาชั่วครู่ หายใจลึก เรียกชื่อลูกทั้งสองด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ลิเลียลูคัส เด็กทั้งสองสะดุ้งเล็กน้อย สายตาสั่นไหว เหมือนชื่อเหล่านั้นปลุกบางอย่างในความทรงจำ ชายคนนั้นชะงัก ความเงียบปกคลุมพื้นที่รอบตัวพวกเขา เอลล่าลุกขึ้นช้า ฮ่าฮ่า เธอยื่นรูปถ่ายเก่าๆจากกระเป๋าเสื้อโค้ท รูปถ่ายครอบครัวก่อนเหตุการณ์คืนนั้น ภาพของเธอ กับเด็กแฝดสองคน ในชุดคริสต์มาสปีสุดท้าย ชายคนนั้นรับรูปไป ใบหน้าเขาเปลี่ยนไป จากความมั่นใจกลายเป็นความลังเล พวกเขาผมรับมาจากศูนย์พักพิงเด็กเขาพูดช้า ฮ่าฮ่า มีคนบอกว่าเป็นเด็กกำพร้าไม่มีญาติไม่มีข้อมูล น้ำเสียงเขาอ่อนลง เหมือนเขาเองก็ไม่แน่ใจในความจริงอีกต่อไป เอลล่ามองลูกทั้งสอง ดวงตาเธอเต็มไปด้วยน้ำตา แต่อบอุ่นด้วยแสงแห่งความหวัง เด็กหญิงค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ เธอหยุดตรงหน้าเอลล่า เงยหน้ามอง ก่อนจะเอื้อมมือเล็กๆจับมือของแม่ไว้แน่น กลิ่นนี้ฉันจำได้ เธอกระซิบเบา ฮ่าฮ่า กลิ่นของแม่ เสียงเธอสั่น แต่น้ำเสียงเต็มไปด้วยความผูกพันที่ลึกเกินจะอธิบาย เอลล่าทรุดตัวลง โอบลูกไว้แน่น ลูคัสเดินเข้ามาอีกคน สองแขนเล็กโอบรอบเอวเธอ โลกทั้งใบหยุดหมุนอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวใจเต้นของแม่ และลูกที่เธอคิดว่าสูญเสียไปแล้วตลอดกาล ชายคนนั้นยืนนิ่ง มือที่เคยจับเด็กไว้แน่นตอนนี้กลับคลายออก แววตาเขาดูสับสน สับสนและกลัวบางอย่างที่มากกว่าความจริงตรงหน้า เอลล่ารู้สึกได้ เธอยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่เธอแน่ใจในสิ่งหนึ่ง เด็กทั้งสองตรงหน้า คือเลือดเนื้อและหัวใจของเธอ แต่คำถามใหญ่ยังคงค้างอยู่ในอากาศ หากลูกของเธอรอดะ แล้วใครกันที่โกหกว่าเธอตาย และพาเด็กทั้งสองหนีไป เอลล่าหันไปมองชายคนนั้นอีกครั้ง แววตาเธอเปลี่ยนจากสับสนเป็นความสงสัยลึกซึ้ง คุณชื่ออะไร เธอถาม น้ำเสียงเรียบเย็น แต่ทุกคำหนักแน่นดั่งหิน เขาชะงักเล็กน้อย สายตาหลบไปชั่ววินาที ก่อนจะตอบช้า ฮ่าฮ่า แดเนียล ชื่อที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อน ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่ญาติ ไม่เคยเกี่ยวข้องกับชีวิตเธอ เขากลืนน้ำลาย เหมือนคำตอบไปติดอยู่ที่ลำคอ เอลล่าก้าวเข้าไปใกล้ ใบหน้าเธออยู่ห่างจากเขาแค่ไม่กี่คืบ คุณเจอพวกเขาที่ไหน เธอพูดด้วยเสียงกดต่ำ เขาไม่ตอบทันที แต่หายใจแรงขึ้น มือกำรูปถ่ายในมือแน่นจนมันยับยุยี่ มีคนเอาพวกเขามาทิ้งไว้ที่โบสถ์ในคืนหลังไฟไหม้ เขาพูด ไม่มีข้อมูลไม่มีชื่อไม่มีใครถามหา เอลล่าหัวใจเต้นแรง สมองของเธอวิ่งเร็ว ต่อภาพที่ขาดหาย แล้วทำไมถึงไม่มีใครติดต่อฉัน ฉันยังอยู่ฉันยังมีชีวิตอยู่ แดเนียลเงียบ แววตาเขาเริ่มเปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่สับสนแต่กลัว เธอสังเกตเห็นมือของเขาสั่น เหมือนเขากำลังจะพัง แล้วประโยคหนึ่งก็หลุดจากปากเขา เสียงเบาจนแทบไม่ได้ยิน พวกเขาไม่ได้ตั้งใจให้คุณรอด เอลล่าขมวดคิ้ว หัวใจเธอหยุดเต้นไปวินาทีหนึ่ง ใคร เธอกระซิบ ใครไม่อยากให้ฉันรอด แดเนียลหลบตา แต่คำตอบไม่อาจซ่อนได้นาน มีคนจงใจวางเพลิง พวกเขาคิดว่าคุณอยู่ข้างในตอนนั้น เอลล่ารู้สึกเหมือนถูกแทงกลางอก ลมหายใจขาดห้วง ภาพในหัวหมุนวน ใครทำ เสียงเธอสั่น แต่แน่วแน่ แดเนียลส่ายหน้า ผมไม่รู้ชื่อ แต่เขาเป็นคนใกล้ตัวคุณใกล้มาก เธอก้าวถอยหลัง ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท ชื่อเดียวผุดขึ้นในหัวเธอ ชื่อที่เธอไม่อยากเชื่อว่าจะเป็นไปได้ สามีของเธอ ชายที่หายตัวไปหลังคืนไฟไหม้ ชายที่ไม่เคยถูกพบอีกเลย ชายที่เธอเคยไว้ใจที่สุดในชีวิต หัวใจของเอลล่ากระแทกแรงในอก ความคิดของเธอวิ่งเร็วเกินจะควบคุม ภาพของเขาผุดขึ้นมาในหัว ดวงตาคมรอยยิ้มอบอุ่น มือที่เคยกุมเธอไว้แน่นในวันที่เธอกลัว เธอส่ายหน้า พยายามปฏิเสธความคิดนั้น ไม่ ไม่นะ เขาไม่มีทางทำแบบนั้น เสียงเธอสั่น แววตาเริ่มพร่า แดเนียลมองเธออย่างลังเล ก่อนจะค่อยๆหยิบบางสิ่งออกจากกระเป๋าเสื้อ กระดาษแผ่นเล็ก สีเหลืองเก่าซีดจางด้วยกาลเวลา เอลล่ารับมันมา มือเธอสั่น ดวงตาไล่อ่านตัวหนังสือที่เขียนด้วยลายมือหวัด ฮ่าฮ่า พวกเขาไม่ควรรอด มันควรจบลงในคืนนั้น ฉันขอโทษแต่เธอไม่มีทางเข้าใจ ไม่มีชื่อ ไม่มีลายเซ็น แต่เอลล่ารู้ทันทีว่าเป็นใคร ลายมือเขา น้ำหมึก และคำพูดที่เธอเคยได้ยินในวันที่เขาเริ่มเปลี่ยนไป ไมเคิล เธอกระซิบชื่อออกมา เหมือนลมหายใจสุดท้าย แดเนียลพยักหน้าช้า ฮ่าฮ่า เขาทิ้งโน้ตนี้ไว้ในกล่องเสื้อผ้าของเด็ก ผมเจอมันเมื่อปีก่อน เอลล่าทรุดลงนั่งกับพื้น สมองของเธอปั่นป่วน ทุกอย่างที่เธอเคยเชื่อพังทลายลงตรงหน้า ความรัก ความไว้ใจ ครอบครัว เธอหลับตา ภาพสุดท้ายก่อนไฟไม่ย้อนกลับมา เสียงทะเลาะเสียงประตูปิดเสียงดัง แววตาเขาที่มืดมนกว่าที่เคย เธอเคยคิดว่าเขาแค่เครียดจากงาน แค่เหนื่อย แค่หายไปชั่วคราว แต่ความจริงกลับโหดร้ายกว่าฝันร้ายที่เลวร้ายที่สุด เอลล่าลืมตาขึ้น เธอกอดลูกแน่นขึ้น ราวกับกลัวว่าพวกเขาจะหายไปอีกครั้ง เธอไม่รู้ว่าความยุติธรรมจะมาเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าไมเคิลอยู่ที่ไหน หรือยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ แต่สิ่งเดียวที่เธอมั่นใจในตอนนี้คือ เธอได้ลูกกลับคืนมาแล้ว และไม่ว่าจะต้องทำอะไร เธอจะไม่มีวันปล่อยพวกเขาไปอีก เธอหันมาทางแดเนียล น้ำตาไหลอาบแก้มแต่สายตาแน่วแน่ ช่วยฉัน เธอพูดเสียงหนัก เราต้องหาความจริงทั้งหมดให้ได้ แดเนียลมองเธอ นิ่งอยู่ชั่วขณะ ก่อนจะพยักหน้า ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาทำไปทำไม เอลล่าลุกขึ้นยืน แม้ขาเธอจะยังสั่น แต่แววตาเธอไม่สั่นไหวอีกต่อไป สนามบินรอบตัวดูเหมือนจะเงียบลง แสงไฟเหนือศีรษะสว่างจ้า แต่ในใจเธอกลับเต็มไปด้วยเงามืดที่เพิ่งถูกเปิดเผย เธอก้มลงจับมือลูกทั้งสอง มือเล็กๆนั้นอบอุ่น ความอบอุ่นที่เธอคิดว่าจะไม่มีวันได้สัมผัสอีก ลิเลียเงยหน้ามองเธอ แม่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เอลล่ากลืนน้ำลาย เธอไม่อยากให้ลูกต้องแบกรับความเจ็บปวดนี้ แต่เธอรู้พวกเขาต้องรู้ความจริง วันหนึ่ง แดเนียลหยิบโทรศัพท์ขึ้น เปิดภาพถ่ายบางอย่างให้เธอดู ภาพถ่ายจากกล้องวงจรปิด คืนก่อนเกิดเหตุไฟไหม้ ในภาพคือไมเคิล ยืนอยู่หน้าบ้าน ถือแกลลอนน้ำมันไว้ในมือ เอลล่าหายใจไม่ออก เธอจำแจ็คเก็ตตัวนั้นได้ มันเป็นของเขาจริง ฮ่าฮ่าเธอเอื้อมมือแตะหน้าจอ นิ้วสั่น เหมือนภาพนั้นกำลังจี้ลงกลางหัวใจ ใครเป็นคนส่งภาพนี้ให้คุณ แดเนียลเม้มปากแน่น เขาดูอึดอัด ก่อนจะตอบออกมาเบา ฮ่าฮ่าหญิงคนหนึ่ง เธอไม่เปิดเผยชื่อ เธอแค่บอกว่าเคยรู้จักไมเคิลดี และเธอกลัว เอลล่าขมวดคิ้ว ความรู้สึกเย็นวาบแล่นขึ้นสันหลัง เธอเริ่มเข้าใจว่ามีอะไรมากกว่าที่เห็น ไม่ใช่แค่การวางเพลิง มันเป็นแผน แผนที่วางไว้อย่างละเอียด และไมเคิลไม่ได้ทำคนเดียว เธอมองหน้าแดเนียล เราต้องหาผู้หญิงคนนั้นให้เจอ เขาพยักหน้า ผมมีเบาะแสบางอย่าง เธอเคยทำงานอยู่บริษัทเดียวกับไมเคิล และเธอเคยหายตัวไปพักหนึ่งหลังเหตุการณ์นั้น เอลล่าหันไปมองลูก พวกเขาทำได้แค่เงียบ แต่แววตาสะท้อนความไม่เข้าใจและหวาดกลัว เธอก้มลง กอดพวกเขาแน่น กระซิบใกล้หูพวกเขาทั้งสอง แม่จะไม่ยอมให้ใครพรากพวกเธอไปอีก แม่สัญญา หนึ่งสัปดาห์ต่อมา เมืองเล็กๆที่เธอเคยจากมากลับดูเงียบกว่าที่เคย เอลล่ายืนอยู่หน้าบ้านหลังใหม่ มือของเธอกุมมือของลิเลียและลูคัสแน่น แดเนียลยืนอยู่ข้าง ฮ่าฮ่าเอกสารในมือคือหลักฐานที่พอจะเริ่มต้นการต่อสู้ทางกฎหมาย เพื่อเปิดโปงความจริงทั้งหมด ตำรวจท้องถิ่นเริ่มสอบสวน ชื่อของไมเคิลถูกเปิดเผยในฐานะผู้ต้องสงสัย แต่ตัวเขายังไม่ปรากฏ ข่าวเริ่มกระจาย คำโกหกที่ถูกซ่อนไว้มากกว่าหกปีกำลังค่อยๆแตกออก เหมือนผนังบางๆที่ร้าวมานาน เอลล่าใช้เวลาในแต่ละวันเรียนรู้ลูกของเธอใหม่ เสียงหัวเราะของพวกเขา นิสัยเล็กๆที่ยังคงอยู่ แม้ผ่านช่วงเวลามืดมน วันคริสต์มาสกลับมาอีกครั้ง ต้นไม้ประดับในห้องนั่งเล่นเล็ก ฮ่าฮ่า กลิ่นขนมอบลอยไปทั่วบ้าน ลิเลียนั่งวาดภาพข้างต้นคริสต์มาส ลูคัสแกะของขวัญช้าๆด้วยรอยยิ้ม แววตาของพวกเขาเต็มไปด้วยชีวิต ไม่ใช่ความกลัวเหมือนวันแรกที่พบกันที่สนามบิน เอลล่ามองลูกทั้งสอง น้ำตาไหลเงียบๆบนแก้ม เธอรู้ว่าเธอยังไม่ชนะ ยังมีคำถามที่ไร้คำตอบ ยังมีร่องรอยของอดีตที่ต้องเผชิญหน้า แต่วันนี้ ในห้องเล็กๆที่เต็มไปด้วยความรัก เธอไม่เหลือความว่างเปล่าในหัวใจอีกแล้ว เธอเอื้อมมือไปกอดลูคัสและลิเลีย หอมแก้มพวกเขาทั้งสองคน และในแสงไฟคริสต์มาสที่สว่างอบอุ่น เสียงหัวเราะของลูกก็กลายเป็นเสียงเพลงที่เธอคิดว่าจะไม่มีวันได้ยินอีก เอลล่าหลับตา สูดลมหายใจลึก ในที่สุด คริสต์มาสปีนี้เธอได้ครอบครัวของเธอกลับมาแล้ว และครั้งนี้ เธอจะไม่มีวันสูญเสียมันไปอีกครั้ง